กินแบบนี้สุขภาพดี แน่นอน กินยังไงอาจารย์สุชาติจะมาเล่าให้ฟัง ใครอยากลดน้ำหนักเชิญท่านเอานิ้วแตะที่หน้าโทรศัพท์นะครับ บนใบหน้าอาจารย์นะครับ จากนั้นนะครับจะพาท่านมาที่หน้านี้ครับ เมื่อมาถึงหน้านี้นะครับ ให้ท่านนะครับ เอานิ้วนะครับ มองลงมาบรรทัดล่างสุดนะครับ เอานิ้วแตะนะครับ อีกทีหนึ่งนะครับ จะมาเป็นเพื่อนอาจารย์นะครับ อาจารย์จะได้ให้คำปรึกษาท่านได้นะครับ หัวล้านนะครับ หรือว่าท้องผูกนะครับ ถ่ายไม่ออกทรมานก็ปรึกษาได้นะครับ การที่จะกินยังไงนะครับ ให้เราเนี่ยมีสุขภาพดีนะครับ มันมีนะครับเคล็ดลับอยู่นิดเดียวนะครับ คือเราต้องกินตามที่ร่างกายของเรานะครับ ต้องการครับนะครับ ไม่ใช่กินตามปากของเราหรือกินตามที่เราชอบนะครับ สิ่งแรกเลยนะครับ อาจารย์ให้เน้นที่แคลอรี่ครับ การกินอาหารนะครับ แต่ละวันนะครับ ผู้ชายควรจะกินให้ได้ สองพัน แคลอรี่ ผู้หญิงควรจะกินให้ได้นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย แคลอรี่ อันนี้พูดถึงในวัยคนทำงานนะครับ คนสูงอายุถ้าหากว่าไม่ค่อยขยับนะครับ ก็อาจจะกินแค่วันละ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันสองร้อย แคลอรี่นะครับ ส่วนเด็กในวัยเรียนนะครับ ก็เท่ากับผู้ใหญ่นะครับ คือ สองพัน แคลอรี่ อย่ากินเกินกว่านี้นะครับ เพราะถ้ากินเกินกว่านี้เนี่ย มันจะสะสมเป็น นะครับ ไขมัน ซึ่งจะทำให้ท่านมีน้ำหนักตัวเกินนะครับ เพราะฉะนั้นข้อแรกนะครับ เน้นเรื่องของแคลอรี่เข้ากับแคลอรี่ออกนะครับ แคลอรี่เข้านะครับ ควรจะนะครับ น้อยกว่าแคลอรี่ออกเสมอนะครับ ข้อที่สองนะครับ ถ้าเกิดว่าเราจะกินให้ร่างกายเรามีสุขภาพดีนะครับ เราต้องเน้นโปรตีนครับ โปรตีนนะครับจะช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ ทำให้ท่านไม่หิวนะครับ และทำให้ท่านนะครับ มีผิวพรรณที่เปล่งปลั่งนะครับ อันนี้นะครับ ผิวสวยนะครับ ถ้าเกิดใครกินโปรตีนถึงๆนะครับ การกินโปรตีนนะครับ เราจะต้องกินนะครับ หนึ่งกิโลของน้ำหนักตัวเราต้องรับประทานโปรตีนหนึ่งกรัมครับนะครับ และนะครับ เราจะกินโปรตีนจากไหนดีนะครับ อาจารย์ก็แนะนำนะครับ ถ้าเป็นเนื้อสัตว์นะครับ ก็ควรจะไม่ติดมันนะครับ และถ้าเป็นพืชนะครับ ก็กินจากพืชตระกูลถั่ว หรือว่าพวกผักทั้งหลายนะครับ ก็มีโปรตีนนะครับ สามนะครับ กินแบบไหนให้สุขภาพดีนะครับ เราก็มาเน้นกันที่สารอาหารนะครับ สารอาหารในที่นี้นะครับ เราจะไปกินจากไหนครับ ก็กินจากผักผลไม้ครับ ต้องเน้นนะครับ ทุกวันนะครับ เราต้องกินผักให้ได้ สี่ร้อย กรัมนะครับ หรือเกือบๆจะครึ่งกิโลนะครับ อันนี้นะครับ กินให้ครบ ห้าสีนะครับ ท่านสุขภาพดีอย่างแน่นอนครับ สี่นะครับ เราต้องเน้น ผักที่มีกากใยนะครับอ่าแล้วก็ผลไม้ที่มีกากใยนะครับกากใยนะครับมีอยู่สองแบบนะครับกากใยอาหารนะครับมันนะครับเข้าไปช่วยนะครับระบบขับถ่ายทำให้ท่านท้องไม่ผูกนะครับนอกจากนี้นะครับยังเข้าไปจัดการกับพวกนะครับจุลินทรีย์ตัวไม่ดีนะครับออกมาทางอุจจาระนะครับท่านจะไม่เป็นโรคท้องผูกนะครับและก็เป็นคนที่นะครับขับถ่ายได้ดีครับสุขภาพท่านก็ดีด้วยครับ คนที่เป็นสิวขับถ่ายดีนะครับหายเลยครับห้าจะต้องกินไขมันดีนะครับไขมันดีในที่นี้นะครับเราแบ่งไขมันออกเป็นสองแบบนะครับไขมันดีกับไขมันไม่ดีนะครับไขมันไม่ดีนะครับพวกนี้นะครับคือไขมันทรานนะครับพวกคุกกี้เบเกอรี่ขนมเค้กราคาถูกๆอย่าไปกินนะครับเพราะว่ามันทำจากไขมันทรานนะครับไขมันทรานคือนะครับเป็นไขมันที่ถูกเติมนะครับ ก๊าซนะครับไนโตรเจนเข้าไปนะครับทำให้นะครับ ไขมันพวกนั้นมันแข็งนะครับแข็งตัวแล้วนะครับเอามาใช้ในอุตสาหกรรมการทำขนมนะครับเพราะฉะนั้นเราอย่าไปกินนะครับกินไขมันดีคือไขมันจากนะครับปลาทะเลลึกครับเรียกว่าไขมันโอเมก้าสามนะครับหรือว่ากินจากไขมันจากพืชก็ได้นะครับ พวกนี้นะครับเราก็นะครับกินให้ถูกนะครับถูกหลักนะครับเช่นถ้าเกิดว่าเราจะเอาไปผัดนะครับเราก็ใช้น้ำมันให้ถูกหลักนะครับถ้าผัดน้ำมันรำข้าวนะครับน้ำมันดอกทานตะวันถ้าเอาไปนะครับทอดนะครับก็ใช้น้ำมันปาล์มนะครับถ้าทำสลัดก็ใช้น้ำมันมะกอกนะครับท่านกินให้ได้แบบที่อาจารย์พูดห้าอย่างนี้นะครับรับประกันได้เลยครับว่าท่านสุขภาพดีอย่างแน่นอนนะครับถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีนะครับมีประโยชน์นะครับช่วยผมกดแชร์ออกไปนะครับหรือว่าบันทึกไว้ก็ได้นะครับและช่วยกดหัวใจให้อาจารย์ด้วยนะครับวันนี้ก็สวัสดีครับ